พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฝนจะมารีวิวเจ้าตัว Everest Sport ค่ะ คันนี้เลยนะคะ ราคา 1,522,000 บาทค่ะ สีดำคันนี้เลย เป็นสีดำ Absolute Black ค่ะ ถือว่าเท่ดุดันมาก ๆ เลยนะคะ และก็คันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.0 ลิตรค่ะ เทอร์โบเดี่ยวให้พละกำลังถึง 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันค่ะ และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ พร้อมกับโหมดการขับขี่ 4 โหมดด้วยกันเลยค่ะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าจะส่งมอบเร็วๆนี้แล้วค่ะในเดือนกุมภาพันธ์กุมใจของเราค่ะ มาค่ะ มาเขาแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องฝนพาไปดู อย่างแรกเลยด้วยความเป็นฟอร์ดนะคะ ลูกค้าก็อยากแต่งเป็นตัวกระจังหน้า FORD นะคะคันนี้พิเศษสำคัญนะคะ ด้านหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวไฟหน้า Matrix LED ด้วยค่ะ ช่วยเพิ่มการส่องสว่างนะคะของตัวรถได้ดีเลยค่ะ มาค่ะ ไปในส่วนของด้านข้างนะคะคันนี้ลูกค้าค่ะ อยากแต่งแบบเท่ๆเลยน้องฝนจัดให้จะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ เป็นลาย Galaxy ค่ะรัดด้วยยาง Decenti นะคะ แบบนี้เลย คือเราก็มีหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าอยากได้แบรนด์ไหนแจ้งน้องฝนได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ จะมีเป็นโช้คด้วยเป็น Profender ค่ะ สามารถปรับองศาได้เลยค่ะ โหลด 2 นิ้วด้วยนะคะคันนี้ทุกคนเป็นเบ้ารองมือนะคะ ข้อมือจับค่ะอันนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปเลย ไปกันค่ะ ไปดูกันต่อด้วยคันนี้นะคะ เป็น signature ของความเป็นสปอร์ตนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ และเรายังมีเป็นแถมครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะคันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%ค่ะ 5 ปีไปกันเลยทีเดียว ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลย 097-975-0305 ค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ
Yeah. Do you mind if I come through?